สำหรับงานตัวนี้จะเป็นงานที่เป็นงานซ่อมเข็มขัดแบรนด์นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการซ่อมท้องให้ตัวให้ตัวเข็มขัดแบรนด์ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยครับ เพราะว่าท้องตัวนี้มัน เออมันเป็นลักษณะ เป็นหนังเทียมที่มันลอกออกเป็น เป็นแบบว่า เป็นขุยๆเลยครับ ก็จะเป็นแบบ ก็คือใช้ไม่ได้เลย เอ่อ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใช้ตัว ตัว full grain ให้ แต่เราก็จะปอกบาง ตัว full grain ก็จะมีริ้วรอยของหนัง เป็น เพราะว่า full grain เนี่ยมันก็คือ full grain ที่เป็น ที่เป็นผิวหนังเราอย่างเงี้ยเลยครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีมีริ้วรอยของตัว ของตัว ผิวหนัง บางจุดก็จะเป็นรูขุมขน บางจุดก็จะเป็นรอยยับของผิวหนังเนี่ยครับ ซึ่ง เอ่อ มันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็น full grain อย่างตรงเนี้ยขั้นตอนวิธีการทำก็จะเป็นการ การลอกลอกท้องออก ก็จะมีการใช้น้ำยาลอกกาวอะไรพวกนี้ร่วมด้วย แล้วก็ เอ่อ ก็พยายามเอากระดาษทรายเก็บ เก็บท้องอะไรพวกนี้ด้วย ให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ ใช้ตัวหนังปอกบางแล้วแปะลงไปใหม่ ก็จะเป็นการใช้กาว ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะ รักษาตาม ตามผิวมันปกติเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตาไก่รมดำ ตรงนี้ก็จะต้องถอดออก แล้วก็เราก็จะ ก็คือมันจะต้องแกะออกครับ แล้วก็ เราก็จะต้อง เอาตัวใหม่ตอกลงไป ก็จะเป็นทองเหลืองรมดำ แล้วก็เอ่อพอหลังจากที่เรา พอหลังจากที่เราแปะท้องลงไปเนี่ย เราก็จะต้องทำการเย็บขอบใหม่ที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเป็นงานมือนะครับ ทีนี้ ที่ลูกค้าก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีฟันรอยเย็บที่ เอ่อโค้งไปบ้างนิดหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่า เอ่อตัวขอบเนี่ยมันจะมีรอยเย็บของจักรเก่าที่มา แล้วทีนี้เราจะต้องมาตอกซ่อมใหม่ ก็พยายามเลือกฟันซ่อมที่มันใกล้เคียงกับเบอร์ เบอร์เดิมที่จักรเย็บมา อย่างตรงนี้ก็จะเป็น สามจุดแปดห้า ก็จะไม่เต็มสี่มิลระหว่างรูต่อรูเนี่ยครับ ระหว่างรูต่อรู เพราะฉะนั้น ก็จะพยายามไม่ให้มันเกิดรูใหม่ แล้วก็เย็บไปตามรูเดิม เพราะว่า ถ้าเราไม่ตอกซ่อมเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนัง มันจะไม่สามารถเย็บได้ เราจำเป็นจะต้องตอกให้มันทะลุลงไปครับ งานประกอบก็ทำแบบเดิมที่ ที่ตามที่ เอ่อ ตัวเขาทำมาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำเนี่ยก็จะเป็น ข้างล่างเนี่ยเราใช้เป็นฟอกฝาดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงขอบเนี่ยจะเป็นการขัดขอบ แต่ทีนี้ตรงตัวบนนะครับ มันจะเป็นงานทาสีขอบมา เราก็จะพยายามเก็บให้มันสนิทที่สุด เออเราจะไม่ได้ทาสีขอบทับลงไปใหม่นะครับ ก็เป็นอันว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็เป็นอันว่าจบแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ